สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยฮานอยวันนี้นะครับวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมครับ กับช่องนะครับแทนเตือเทอมเทิงหวยลาวไทยนะครับหรือว่าช่องแทนซักซิสรวมหวย พบกันได้ทุกวันกับแนวทางหวยฮานอยนะครับใครที่ติดตามเนาะก็จะรู้ว่าแอดวางยังไงนะครับส่วนพวกที่เพิ่งมาติดตามนะครับสำหรับคนที่มีติดตามใหม่เนาะ อาจจะวางไว้สามแถวคือแยกแถวคือปกติมาพิเศษแล้วมา วี ไอ พี นะครับแถวแรกคือปกติ เนาะ ใครอยากจะวินแยกหน่อยก็บินไปนะครับก็แยกแถวมาเนาะปกติพิเศษ วี ไอ พี ส่วนตัวแอดเองจะดึงเด่นรวมนะครับ วันนี้นะครับเด่นสามแถวแถวแรกปกติสี่สามมากับหนึ่งสองหกแปด แถวที่สองนะครับพิเศษสองหนึ่งมากับสามห้าเจ็ดแปด แถวที่สาม วี ไอ พี นะครับเจ็ดสี่มากับแปดหกเก้าศูนย์รวมดึงเด่นสามแถวแอดขอดึง อืมขอดึงจากแถวแรกเนาะสี่สาม โดยปกติเนี่ยแอดก็จะดึงจากแถวแรกเป็นส่วนใหญ่นะครับผมถามว่าทำไมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันแต่รู้ว่าคือมันมาบ่อยไงเออสถิติมันมาบ่อย มันก็มาได้ทั้งสามหน่อยนั่นเอง สี่สามมากับชนนะอ่ะสองไปครับเด่นชนใช่ไหมครับ เจ็ดนี่จะเอาไว้หลักร้อยนะครับมีแปดนี่ชนสามแถวเลยแล้วก็ หนึ่ง หกอ่ะที่เห็นชน นะครับ สี่มาสี่สามครับ สี่สอง สี่แปดนะครับสี่หนึ่งแล้วก็ไปสี่หก สามมาครับสามสองครับสามแปด สามหนึ่งนะครับสามหกเนาะ เขาเรียกอะไรนะซื้อ ซื้อน้ำมูกเป็นเด็กเลยอะ <laughs> ไม่ก็เอากระดาษทิชชู่เนี่ย ทิ่มไว้ครับกันไหล หลักร้อยได้เจ็ดครับผมมันห้ามไม่ได้จริงๆเจ็ดสี่สามนะครับ เจ็ดสี่สองเจ็ดสี่แปดเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสี่หกครับ เจ็ดสามสองนะครับเจ็ดสามแปดเจ็ดสามหนึ่ง เจ็ดสามหกนะครับ เน้น แค่ขอเน้นติดแปดแล้วกันเพราะแปดเนี่ยมันชน ชนกันสามสูตรเนาะสามหน่อยเนาะ ถือเป็นตัวเด่นเจ็ดสี่แปดนะครับแล้วก็เจ็ดสามแปดเนาะก็สวยอยู่นะ ถ้ามันจะออกตามลาวพัฒนาก็ติดติดไว้แล้วกันเจ็ดศูนย์แปดนะ ศูนย์มาจากไหนศูนย์มันก็มีอยู่เด้อแต่ว่ามันไม่มันไม่ชนเนาะ ขอให้โชคดีครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยวันนี้ครับวันพฤหัสที่ยี่สิบแปด